สวัสดีครับสำหรับ EP นี้ tonwut จะพาเพื่อนๆมาตั้งค่าโปรโมชั่นนะครับผ่านเวอร์ชั่นมือถือนะครับของ Seller Center Lazada นะครับ Flexi Combo นะครับหลังจากที่ผมสอนเฉพาะเวอร์ชั่น PC มาหลายคลิปแล้วนะครับวันนี้มาดูการตั้งค่าแบบในมือถือกันนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับขั้นตอนแรกเพื่อนๆก็เข้ามาที่แอป Seller Center นะครับล็อกอินใส่อีเมลแล้วก็ Password ให้เรียบร้อยเช่นเคยนะครับกดเข้ามาที่ Seller Center ได้เลยนะครับหลังจากกดเข้ามาที่ Seller Center แล้วเพื่อนๆก็เลือกเมนูเครื่องมือนะครับ จะอยู่มุมล่างซ้ายของจอของเรานะครับเลือกที่เครื่องมือครับแล้วก็มาที่ตรงการตลาดครับกลางของหน้าจอขวาสุดนะครับจะมีคำว่ายิ่งซื้อยิ่งลดนะครับเพื่อนๆเลือกยิ่งซื้อยิ่งลดได้เลยครับ เราจะสร้างแคมเปญใหม่นะครับเราก็เลือกสร้างโปรโมชั่นใหม่ด้านล่างเลยนะครับ ด้านบนสุด เพื่อนๆใส่ชื่อโปรโมชั่นนะครับผมจะตั้งชื่อโปรโมชั่นว่าซื้อ500ลด10 บาทระยะเวลาที่โปรโมชั่นมีผลนะครับวันที่เริ่มต้นนะครับวันนี้วันที่13นะครับ อันนี้จะเป็นวันที่สิ้นสุดนะครับ สิ้นสุดสักวันที่17ก็ได้ครับ กดโอเคได้เลยครับ จำนวนคำสั่งซื้อโปรโมชั่นที่ต้องการสร้างหรือว่าจำนวนคูปองที่เราต้องการสร้างนี่แหละครับ ผมจะใส่100นะครับ100คูปองนะครับหลังจากนั้นกดเสร็จสิ้นครับเงื่อนไขโปรโมชั่นนะครับจำนวนรายการสั่งซื้อถึง X หมายถึงว่าลูกค้าสั่งซื้อสินค้า1ชิ้น2ชิ้น3ชิ้นนะครับด้านล่างก็จะเป็นประเภทของส่วนลดนะครับส่วนลดจะเป็นเงินสดหรือว่าส่วนลดจะเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่ยอดนิยมก็จะเป็นส่วนลดแบบเงินสดนะครับแล้วก็ส่วนลดแบบเปอร์เซ็นต์นะครับผมจะเลือกส่วนลดแบบเงินสดนะครับก็จะกลายเป็นว่าเมื่อลูกค้าสั่งซื้อสินค้าจำนวน1ชิ้น2ชิ้น3ชิ้นนะครับส่วนลดจะเป็นเงินสดนะครับเมื่อลูกค้าสั่งซื้อสินค้าจำนวน1ชิ้นตรงนี้นะครับ1ชิ้น2ชิ้น3ชิ้นตรงนี้นะครับผมจะใส่เป็น1ชิ้นนะครับส่วนลดจะเป็น10บาท20บาทอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าเปลี่ยนจากจำนวนรายการถึง x ชิ้นเป็นมูลค่าการสั่งซื้อก็ได้ครับเมื่อมูลค่าการสั่งซื้อของลูกค้าถึง500บาทส่วนลดจะเป็น10บาทอะไรอย่างเงี้ยครับนี่ครับผมเปลี่ยนจากจำนวนรายการมาเป็นมูลค่าการสั่งซื้อนะครับเมื่อมูลค่าการสั่งซื้อถึง500บาทส่วนลดเงินสดจะเป็น นี่ครับหากมูลค่าการสั่งซื้อถึง500บาท ส่วนลดจะเป็น10บาท20บาทก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับผมจะลดเป็น10บาทนะครับเมื่อมูลค่าการสั่งซื้อถึง500บาทนะครับส่วนลดเงินสดจะเป็น10บาทนะครับโปรโมชั่นนี้ใช้กับสินค้าทั้งร้านหรือว่าเฉพาะบางสินค้านะครับเพื่อนๆก็สามารถเลือกได้นะครับส่วนตัวผมจะเลือกทั้งร้านนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับหลังจากนั้นกดยืนยันได้เลยนะครับแล้วกดโอเคครับ